ตลาดค้าส่งและโรงงานกระเป๋าที่เมืองกวางโจว เมืองที่เป็นแหล่งศูนย์กลางที่สำคัญในการผลิตและจำหน่ายกระเป๋าค้าส่งหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะกระเป๋าแฟชั่น หรือกระเป๋าเดินทาง ที่เมืองกวางโจวประเทศจีน ก็มีสินค้าตอบโจทย์ทุกประเภท ทุกแบบทุกดีไซน์ ให้คุณได้เลือกได้ในราคาที่พอใจ หรือหากต้องการสั่งผลิตสินค้าเพื่อตีแบรนด์ ก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะร้านค้าส่วนใหญ่คือโรงงานที่มาเปิดหน้าร้านเอง คลิปวิดีโอนี้ CTW CARGO จะพาไปตลาดค้าส่งกระเป๋า กุ้ยฮวากัง ตึกสุยเตี้ยน กับกุ้ยฮวากัง ตึกซินตงฮาว แหล่งรวมกระเป๋าดีไซน์สวย คุณภาพดี ในราคาที่ส่งตรงจากโรงงาน ย่านกุ้ยฮวากัง เป็นย่านการขายปลีกและขายส่งสินค้าประเภทหนัง ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองกวางโจว ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าถือ กระเป๋าสตางค์ นาฬิกา หรือเข็มขัด มีให้เลือกหลากหลายเกรด ทั้งของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย เป็นตลาดค้าส่งยอดนิยมของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าคนไทย ที่ทำธุรกิจด้านกระเป๋าแฟชั่น โดยตึกสุยเตี้ยน จะเป็นตึกที่ขายส่งกระเป๋าแฟชั่น วัสดุจากหนัง PU หนังแท้ หรือผ้า ราคาเริ่มต้นขายส่งอยู่ที่ 20 หยวน ขั้นต่ำในการสั่งซื้อเพียง 5 ชิ้นเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ประกอบการมือใหม่ที่เริ่มต้นทำธุรกิจ ไม่จำเป็นต้องมีงบลงทุนที่สูงมาก ก็สามารถทำธุรกิจได้ หรือกรณีต้องการที่จะสั่งผลิตสินค้า เพื่อตีเป็นแบรนด์ของตัวเอง ก็จะมีขั้นต่ำในการสั่งซื้อสูงกว่าเล็กน้อย ด้วยราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป ขั้นต่ำที่มีไม่มากและมีดีไซน์สวย จึงเป็นตลาดค้าส่งยอดนิยมของผู้ประกอบการคนไทย และตึกที่อยู่ข้างๆกันกับตึกซินตงฮาว เป็นตึกที่จำหน่ายกระเป๋าเช่นเดียวกัน จะมีดีไซน์ทั่วไปไม่แฟชั่นเท่ากับตึกสุยเตี้ยน แต่ก็จะมีสินค้าประเภทกระเป๋าสาน กระเป๋าผ้า ไปจนถึงกระเป๋าเดินทาง ทั้งขายปลีกและขายส่ง ในราคาถูก นับว่าย่านกุ้ยฮวากัง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่หากคุณไปเมืองกวางโจวต้องห้ามพลาดโดยเด็ดขาด โดยการเดินทางไปย่านกุ้ยฮวากัง สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า ลงสถานีกวางโจว Railway Station ออกทางออก DC เดินไปตามถนนเหลินหมินเอ็น หรือเหลินหมิน North Road ประมาณ 550 เมตร หรืออยากสะดวกสบายไม่ต้องเจอผู้คนที่แออัด สามารถติดต่อ CTW CARGO ได้เลย เรามีบริการรถรับส่ง และบริการไกด์ผู้เชี่ยวชาญ ที่จะพาคุณเดินตลาดค้าส่งที่ประเทศจีน แบบทุกซอกทุกมุม ไม่พลาดสินค้าคุณภาพ ในราคาที่ตรงใจมากที่สุด สนใจนำเข้าสินค้าจากจีน หรือเดินตลาดค้าส่งที่ประเทศจีน ติดต่อ CTW CARGO ผู้ให้บริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย
CTW CARGO.